สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูโอลิทำงาน เขาจะทำครัว ต่อออกมาอีกนิดนึง กลับมาจากเที่ยวฉันไม่สบายพี่น้อง ฉันนอนสามวันสามคืนน่ะ <laughs> ได้เดินวันจันทร์ได้เดินนิดนึงไปกับแม่บ้านเดินไปข้างนอก นอกนั้นอยู่แต่บ้าน อยู่บ้านแบบสวนก็ไม่ได้เข้านะ เข้าแต่วันแรกที่มาเสร็จแล้วก็ไม่ได้เข้าสวนเลย สวนหลังบ้าน สวนหน้าบ้านเนาะ กิ้งกือไหมนั่นน่ะ ลูกกิ้งกือไหมลูก ทำไมมันอยู่ลึกแทะ
ฮะ
เหมือนกิ้งกือเลย รูมันอยู่ลึกแทะ ว้ายกิ้งกือหรืองูลูก ไว้ไว้ไว้ออกมายาวแล้วน่ะ
ฮะ
กิ้งกือหรืองู ขาดแล้ว โอ้รูมันอยู่ลึกเนาะ
ไอ้ Regenwurm นั่นแหละ
ไม่ไส้เดือน
ได้ตั้งหลายตัวแล้ว
ครัว ยะครัวแค่นี้หนึ่งขออนุญาตตั้งนานนะนี่เนาะ ขออนุญาตตั้งนาน ต้อง คนเขียนแบบ เขียนแบบเสร็จก็ไปอำเภอ ไปอำเภอเสร็จแล้ว อำเภอก็ดู ถ้าไม่โอเค อำเภอก็ให้มาแก้ แก้จนเสร็จแล้วก็เอาใบมาให้เซ็นเป็นปึกๆเลยใบเซ็น เจ้าของบ้านกับคนทำต้องมาเซ็น ฮัลโหล
ฮัลโหล
คนเขียนแบบกับคนทำกับกับเจ้าของบ้านต้องเซ็น เป็นปึกเลยแค่นี้นึงน่ะ นี่เนี่ย <laughs> สี่เหลี่ยมหน่อยๆเนี่ย ห้ามให้น้ำลงไปถนน น้ำจากล่าง ถ้าน้ำลงล่างต้องเสียเงิน เออ ลงไปในถนนเนาะ โดนปรับ <laughs> แล้วก็ ไม่ให้ถึงถนนในข้างหน้าไม่ให้ถึงถนน ให้เหลือเนื้อที่เอาไว้ อือโอลิว่าจะไปเหนือ ป๊าป๊าบอกจะขับรถพาไปอยู่สามวันน่ะ เสร็จแล้วว่าจะเริ่มทำงานกันเลย โอลิไม่ได้ไป เลยบอกว่า โอลิได้ตังค์ว่ะ โอลิ ป๊าบอก แสดงป๊าจ้างโอลินั่นนี่
ไม่ได้ตังค์เลย
<laughs> โอลิอยากได้รถจักรยานใหม่ ขายคันเก่ายังไม่ได้เลยแพงโพด เขาไม่ซื้อกัน
แพงพูดไม่แพงเออ
ก็รู้อยู่ก็ราคามันแพงส่วนมากคนเขาก็จะเลือกซื้อของถูกๆ คันนี้ของแพงเขาก็ไม่ค่อยอยากซื้อกัน มันมันโควิดช่วงโควิดนี่ คนก็ไม่มีตังค์น่ะ เนาะ คนดูเท่าไรล่ะลูก
พันกว่า
พันกว่าแล้วคนดูแต่ว่า ไม่ซื้อ <laughs> โอลิอยากได้จักรยานใหม่ คันใหม่นี่ราคาเท่าไรลูก
พันห้าถึงสองพัน
พันห้าถึงสองพันโอ้ยงั้นก็ดีกว่าเก่าเลยขายเลโก้อันนั้นเลยลูกเลโก้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ใช้โปรแกรมได้อะลูกสักสามร้อยหืม ยะ ไม่ได้รวม ดีกว่าวางไว้เฉยลูกไม่มีเวลาเล่นแล้ว ใหญ่แล้วลูกก็ เรียนหนังสือมากทำงานด้วย วันศุกร์นี่ไปส่งหนังสือพิมพ์อีกที่หนึ่ง แม่ก็ไม่สบายเสร็จแล้วไปคนเดียวกี่ชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่งโอ้โหประมาณว่าสักสองชั่วโมงป้าป่ะ มาอยากไปช่วยอยู่แต่ว่าไปไม่ไหว ไอ้ แต่ว่าสามชั่วโมงครึ่งก็ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ จะได้ซ้ำนี่ไหมน่ะเนาะโอลีเนาะ ทำหมดวันน่ะ ดำนาหมดวัน <laughs> ก้มหน้าดำนาหมดวัน อันนี้โอลีเดินเดินเดินไกลหน่อย ก็ได้เงินหลายหน่อยนั่นไงหัวดอกไม้ซับไปแล้วนะ <laughs> บอกเขาเก็บหัวดอกไม้ไว้ให้ ดูดูได้ดูนิดเดียวได้แต่ไอ้ ยาทิมะ ดอกทิวลิปไม่เห็นได้เลย ดอกทิวลิปไหลอยู่ตรงนี้ เมื่อวันก่อนมีปัญหา นู่นเขาขุดดอกไม้ไอ้ ดอกสีน้ำเงินกลมๆอ่ะถ้าใครได้ดูคลิปฉัน จะรู้ว่าดอกแบบไหนเนาะ นะ อยากให้เขาเอาไปปลูกตรงนั้นเอาไปปลูกตรงนี้เสร็จแล้วก็ ตรงไหนก็เต็มเขาก็บอกอะไรก็อยากได้เราไม่มีที่จะใส่ ดอกไม้เต็มไปหมด เสร็จแล้ว เอาไปทำอะไรมาล่ะ เสร็จแล้วเอาไปเอาไปปลูกกับอพาร์ตเมนต์นิดหนึ่ง ที่เหลือเอาทิ้ง
Was tust du jetzt? Die Steine raus, weil das gleich ganz verschüttet wird hier und dann gar, wir gar nicht mehr an die Steine kommen.
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าลูกจะใหญ่ปานนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวมันเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันพี่น้องเนาะ ดูดอกไม้ด้วยตอนเขาเสร็จ เดี๋ยววันนี้ก็ดูดอกไม้กันนิดหนึ่งมันยังไม่บานจ้ะ มีมีบางอย่างมีดอกดอกดาวเรืองที่เริ่มบาน เนาะดอกรักเร่ยังไม่บานจ้ะ ไอ้ที่ไม่อยู่บ้านน่ะ ไอ้นั่นมันกินพี่น้อง หอยทากเขาเรียกทากเนาะ นี่หอมที่อพาร์ตเมนต์ที่ฉันพาดูวันนั้น เนาะมันมันหลายสีแล้วหอมด้วยเนาะ นี่ วันนี้มีลมนิดๆแล้วก็ มีแดดมีเมฆเนาะ นี่ ดอกดาวเรืองขาวฉันกำลังบานมันเป็นพี่น้องมันงอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า ดินหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่นี่ มันแรงจ้ะมันเลยต้นไม่ใหญ่เหมือนปีที่แล้วเนาะถ้าพี่น้องเห็นปีที่แล้วจะเห็นว่ามันต้นใหญ่มากเนาะสีขาวเนาะ นี่ไอ้ทากกินมันจ้ะ ทากกินมันโลนหมดเนาะ เนี่ยพี่น้อง เนาะ มีอยู่สีหนึ่งไม่งอกพี่น้อง สีที่ว่าเป็นขอบทองอะเนาะ ไม่งอก หอมนะ ดอกนี่ได้ใหญ่กว่าเพื่อนนี่นี่ สีขาวจ้ะ นี่ มันเป็นจ้ะมันเป็นลองหาดินดีๆมาปลูกนี่ของฉันมันแรงนะนี่ มันถึงต้นไม่ใหญ่เนาะ มันแห้งแล้งมากจ้ะ เดี๋ยววันหลังพาดูหลังบ้านจ้ะ หลังบ้านน่ะ มีหลายสีแต่ว่าดอกหน่อยฉันปลูกแบบดอกหน่อยเนาะหลังบ้านเนาะ นี่ปีนี้จะไม่สวยเพราะว่ามันแรงช่างมันเนาะ ไอ้ทากกินตอนไม่อยู่บ้านน่ะหลายหลายเลยมันไม่เป็นดอกพี่น้อง ทากกินก่อนเนาะ นี่ คนละแบบนะพี่น้อง นี่บานเย็นกำลังจะออกดอกเนาะ สีแดง สวยเนาะ นี่อีกแบบหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ แมงภู่ เม็ดเอ บานเย็นมันร่วงมันก็งอกไปทั่วไปเนาะฉันถอนทิ้งด้วย เม็ดฟักชีนี่ดอกฟักชีก็สวยนะพี่น้อง เนาะ ต้นนี้แหละดอกดกพี่น้องรักเร่ ต้นดอกสวยๆปีที่แล้วนี่ยังไม่เห็นดอกเลยไม่รู้มันจะ งอกหรือเปล่าหรือว่ามันตายไม่รู้พี่น้อง สีเดียวกันหมดเลยเนาะ <laughs> ฉันแยกสีมันพี่น้องก็เลยได้แบบนี้ปกติฉันเก็บรวมเนาะที่นี่ ปีที่แล้วนี่ฉันเลยว่าโอ้ยแยกสีดูว่ะว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าคนละสี <laughs> ดูเหมือนคนละสีแบบเหลืองกับ สีส้ม จะแรงอ่ะ ซื้อดินมาพี่น้องฉันซื้อดินมาปลูกเหมือนกันตอนเพาะน่ะดินเพาะน่ะ โอ้แมงกินดูจน รอยไอ้ทากกินด้วยพี่น้อง ทากกินมัน ผึ้ง ต้นดอกใหญ่ยังไม่เป็นดอก ต้นดอกสวยยังไม่เป็นดอกเลย ไม่รู้ต้นไหนพี่น้อง <laughs> ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย ไม่รู้ต้นไหนที่ดอกสวยปีที่แล้วน่ะไม่เห็นเลย มันก็เหลือต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วที่ไม่ออกดอกสองต้นนี้เนาะ ไม่รู้ต้นไหน คอยดูมันเนาะ คอยดูมัน เนาะผึ้ง ผึ้ง โอ้ย ถ้ากินพี่น้องด้วย <laughs> ถ้ากิน ฉันตัดทิ้งแล้วตรงนี้ดอกไม้ นี่หอมเนาะ ของแม่บ้านแกมีตั้งสามสี ที่ฉันถ่ายดูวันก่อนน่ะ สงสัยจะเป็นต้นนี้แหละที่ดอกสวยๆปีที่แล้วพี่น้องคอยดูเนาะว่าทำไมปีนี้มันได้กอหน่อยแท้ เนาะปีที่แล้วมันกอใหญ่จนสองกอ เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ ค่อยดูกันเนาะ จ้ะ ไปละจ้ะ เนาะ เดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูใหม่จ้ะ มันบานหมดก่อนเนาะดอกรักเร่บานหลายๆเดี๋ยวพาไปดูในสวนเขาพี่น้องสวนคนอื่น <laughs> จ้าสวัสดีจ้ะ